สวัสดีครับ วันนี้มาติดตั้งเครื่องล้างจาน Dishwashmate ที่ซอยทองหล่อไปดู รุ่นนี้เคลื่อนย้ายสะดวกติดตั้งง่าย รุ่นนี้มาพร้อมกับโต๊ะป้อนจานก่อนเข้าเครื่อง ประกอบง่ายไม่ยุ่งยาก โอเคครับ ถึงสถานที่จริงแล้ว อันนี้คือพื้นที่ของลูกค้าค่อนข้างแคบ แต่เราก็ติดตั้งได้ สบายๆทีมช่างเราเก่ง โอเคครับ ตอนนี้ทีมช่างเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือการต่อน้ำและ test ระบบจริง เดี๋ยวไปดูเลยว่ามันง่ายขนาดไหน สวัสดีครับ วันนี้วันนี้อยู่กับคุณเจ้าของร้านนะครับพี่ก้อยของเรา พี่ก้อยผมถามตรงๆเลยทำไมถึงเลือกเครื่องล้างจาน Dishwashmate ของเราพี่
คือจริงๆอ่ะที่พี่เห็นเนี่ยในตัวเครื่องล้างจานตัวเนี้ยพี่เห็นใน Facebook แล้วพี่ก็เอาไปทิ้งไว้ใส่ชื่อหย่อนเอาไว้ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยมีน้องที่เป็นเซลล์แกก็ติดต่อมา แกก็บอกว่าให้เข้าไปดูดูรุ่น เพราะว่าจริง ๆ แล้ว Facebook เนี่ยมันบอกไม่ได้หรอกว่ามันของจริงหรือของปลอม
อ่า
แต่พอดีว่าน้องก็บอกว่าไปดูตัวจริงเลยครับ ที่ศูนย์
อ่า
เราก็เลยไปดูแล้วก็ตกลงซื้อกับน้องเขาเพราะน้องเขาน่ารักดีค่ะ
โอเค ขอบคุณมากครับวันนี้เดี๋ยวพี่ก้อยรีบไปธุระต่อ
ขอบคุณค่ะ
ยังไงเดี๋ยวเจอกัน Dishwashmate เครื่องล้างจานเสร็จไวภายในที่ สวัสดีครับ วันนี้เครื่องล้างจาน Dishwashmate ของเราและทีมงานติดตั้งเสร็จภายในวันเดียว ไม่ต้องทำอะไรต่อเลยครับทำทั้งน้ำทำทั้งไฟทำทุกอย่างให้ แล้วเดี๋ยวดูเลยว่าใช้งานได้หรือเปล่า ร้านของคุณลูกค้าเนี่ยนะครับเขากำลังก่อสร้างกำลังต่อเติม แล้วเขามองเห็นแบรนด์เราว่าเฮ้ยโอเค มันสามารถใช้ได้จริง แล้วก็มีโชว์รูมให้ดูด้วย เขาก็เลยไปดูที่โชว์รูมครับ วันนี้เราก็เลยมาติดตั้งเครื่องกับเขา ซึ่งบอกกันเลยว่าพื้นที่ค่อนข้างแคบ แต่เราก็ทำงานได้นะครับ